สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด พื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ได้มีไว้ตัดสินใคร ไม่ได้มีไว้ตำหนิความอ่อนแอ แต่มีไว้เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และค่อยๆ ปลุกพลังบางอย่างที่อาจเผลอหลับไปในใจคุณ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่หลายคนไม่ค่อยอยากยอมรับ ไม่ใช่เพราะมันน่ากลัวนะคะ แต่เพราะมันใกล้ตัวเรามากเกินไป เรื่องของความขี้เกียจ ความขี้เกียจที่ไม่ได้มาในรูปของการนอนทั้งวัน ไม่ได้มาในรูปของการไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นความขี้เกียจแบบเงียบๆ แบบที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน และค่อยๆทำลายอนาคตของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าคุณเคยคิดว่า ฉันไม่ได้ขี้เกียจนะ แค่เหนื่อย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ วันนี้ไม่พร้อม ขอพักก่อนแล้วพรุ่งนี้จะเริ่มใหม่ ถ้าคำพวกนี้ฟังดูคุ้น ขอให้คุณฟังตอนนี้ต่อไปอย่างอ่อนโยนกับตัวเองนะคะ เพราะตอนนี้ไม่ได้มีไว้ด่าใคร แต่มีไว้ปลุกอย่างเข้าใจ ความขี้เกียจที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ความขี้เกียจที่เรารู้ตัว แต่คือความขี้เกียจที่เราอธิบายให้ตัวเองฟังได้อย่างสมเหตุสมผล จนเราไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกแย่ และไม่รู้สึกว่ามันกำลังพาเราออกห่างจากชีวิตที่อยากมี มันมาในรูปของการเลื่อน เลื่อนงาน เลื่อนความฝัน เลื่อนการดูแลตัวเอง เลื่อนการเริ่มต้น เลื่อนทุกอย่างไปวันพรุ่งนี้ และวันพรุ่งนี้ก็เลื่อนไปอีกวัน อีกสัปดาห์ อีกปี โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลยว่า เวลาที่ผ่านไปนั้นไม่เคยย้อนกลับมา คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความสามารถ แต่ล้มเหลวเพราะผัดผ่อนอย่างสุภาพกับตัวเอง ผัดผ่อนด้วยคำพูดที่ฟังดูใจดี แต่กลับโหดร้ายกับอนาคตอย่างเงียบๆ ความขี้เกียจแบบนี้ไม่ทำให้ชีวิตพังในวันเดียว แต่มันค่อยๆทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง จนวันหนึ่งคุณหันกลับมามอง แล้วถามตัวเองว่า ทำไมฉันยังอยู่ตรงนี้ ทั้งที่เวลาผ่านไปตั้งนานแล้ว และคำตอบไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายาม แต่เพราะคุณเผลอปล่อยให้ความขี้เกียจในคราบของ เดี๋ยวก่อน เข้ามาคุมพวงมาลัยชีวิตคุณแทน ลองสังเกตดูนะคะ ความขี้เกียจไม่ได้ชวนคุณหยุด มันแค่ชวนคุณพักอีกนิดเดียว พักแบบที่ดูไม่ผิด พักแบบที่ดูสมควร พักแบบที่ไม่มีใครมาว่ารวมถึงตัวคุณเอง แต่ปัญหาคือ มันไม่เคยบอกคุณว่าพักพอแล้ว มันปล่อยให้คุณพักไปเรื่อยๆ จนแรงเริ่มหาย ไฟเริ่มมอด ความฝันเริ่มเบลอ และความมั่นใจในตัวเองเริ่มลดลงโดยที่คุณไม่รู้ตัว ความขี้เกียจที่อันตรายไม่เคยพูดว่าอย่าทำ แต่มันพูดว่า ค่อยทำก็ได้ ยังไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น วันนี้ขอเป็นวันพัก และถ้าวันพักเกิดขึ้นบ่อยกว่าวันลงมือ ชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศ ช้าๆ เงียบๆ โดยไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ คุณอาจเคยตั้งใจว่าจะดูแลสุขภาพ แต่ก็เลื่อนออกกำลังกายไปเรื่อยๆ คุณอาจเคยอยากพัฒนาตัวเอง แต่ก็เลือกดูอะไรเพลินๆ แทนการลงมือ คุณอาจเคยอยากเปลี่ยนชีวิต แต่ก็ยังทำแบบเดิมทุกวัน เพราะมันง่ายกว่า เพราะมันคุ้นเคยกว่า เพราะมันไม่ต้องใช้พลังใจมาก และตรงนี้เองคือจุดที่ความขี้เกียจเริ่มขโมยอนาคตคุณ ไม่ใช่ด้วยการผลักคุณลงเหว แต่ด้วยการพาคุณเดินวนอยู่ที่เดิม จนคุณลืมไปว่า คุณเคยอยากไปไกลกว่านี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การล้ม แต่คือการไม่รู้สึกว่าการยืนอยู่ที่เดิมเป็นปัญหาแล้ว หลายคนเริ่มชินกับชีวิตที่ไม่เติบโต ชินกับความรู้สึกว่าแค่นี้ก็โอเค ทั้งที่ลึกๆข้างใน มีเสียงเล็กๆ คอยถามว่า นี่คือชีวิตที่เราต้องการจริงๆหรอ เสียงนั้นไม่ดัง ไม่โวยวาย ไม่เร่งเร้า แต่ถ้าคุณไม่ฟังมันนานพอ มันจะเงียบไป และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกทุกข์ แต่คุณจะรู้สึกว่าง ว่างแบบที่ไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไง ความขี้เกียจไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่มันทำให้คุณหยุดเป็นคนที่คุณเคยอยากเป็น และสิ่งที่ฉันอยากให้คุณรู้ตั้งแต่ต้นตอนนี้คือ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ถ้าคุณยังรู้สึกสะเทือนกับคำบางคำ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเหมือนกำลังพูดถึงฉัน นั่นแปลว่า ความฝันของคุณยังไม่ตาย มันแค่รอคุณตื่นขึ้นมาอีกครั้ง การตระหนักรู้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงเสมอ และวันนี้คุณได้ก้าวนั้นแล้ว เราไม่ได้จะเลิกขี้เกียจด้วยการด่าตัวเอง เราไม่ได้จะเปลี่ยนชีวิตด้วยความกดดัน แต่เราจะเริ่มจากการเข้าใจกลไกของความขี้เกียจ และดึงพลังของคุณกลับมาอย่างอ่อนโยนแต่จริงจัง เพราะอนาคตของคุณไม่ควรถูกตัดสินด้วยคำว่า เดี๋ยวก่อน และในส่วนถัดไป เราจะค่อยๆพูดถึงวิธีรับมือกับความขี้เกียจโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องโหดกับตัวเอง แต่ยังเดินไปข้างหน้าได้จริง บางครั้งความขี้เกียจไม่ได้มาในรูปของการไม่ทำอะไรเลย แต่มาในรูปของผัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่ม พรุ่งนี้ค่อยทำ ขอพักอีกนิดเดียว และคำว่านิดเดียว พอรวมกันหลายวันมันกลายเป็นหลายเดือน พอรวมกันหลายเดือนมันกลายเป็นหลายปี โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยว่า ชีวิตค่อยๆถูกดึงออกห่างจากความฝันทีละก้าว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของความขี้เกียจไม่ใช่การทำให้เราล้มเหลวทันที แต่คือการทำให้เราชินกับคำว่า แค่นี้ก็พอแล้ว เราเริ่มยอมรับงานที่ไม่รัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี สุขภาพที่แย่ลง และชีวิตที่ไม่ก้าวหน้า เพียงเพราะความคิดหนึ่งในใจบอกว่า มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ลึกๆแล้ว คุณรู้ดีใช่ไหมคะ ว่าคุณสามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่แค่ระดับพอทน คุณเกิดมาเพื่อเติบโต เพื่อรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เพื่อใช้ศักยภาพที่คุณมีอย่างเต็มที่ ความขี้เกียจทำให้เราเริ่มโกหกตัวเองอย่างแนบเนียน เราบอกว่าเราเหนื่อย ทั้งที่จริงเราแค่กลัว เราบอกว่าเราไม่มีเวลา ทั้งที่จริงเราเลือกใช้เวลากับสิ่งอื่น เราบอกว่าเรายังไม่พร้อม ทั้งที่จริงเราไม่อยากออกจากพื้นที่ปลอดภัย และไม่มีใครผิดตรงนี้นะคะ เพราะมนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ก็เคยติดกับดักความขี้เกียจมาแล้วทั้งนั้น ความแตกต่างมีเพียงอย่างเดียว คือบางคนรู้ตัวเร็วกว่า เมื่อเขารู้ว่าถ้ายังปล่อยให้ความขี้เกียจนำทางชีวิต อีก ห้า ปีข้างหน้า เขาจะยังอยู่ที่เดิม ในขณะที่โลกหมุนไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ลองถามตัวเองเบาๆตอนนี้นะคะ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม คิดแบบเดิม ผัดวันแบบเดิม อีกหนึ่งปีจากนี้ ชีวิตคุณจะดีขึ้นจริงไหม ไม่ต้องตอบใคร ตอบตัวเองก็พอ หลายคนรอแรงบันดาลใจ รอไฟ รอวันที่รู้สึกอยากทำ แต่ความจริงคือ แรงบันดาลใจมักเกิดหลังจากที่เราเริ่มลงมือ ไม่ใช่ก่อน คนที่ชนะความขี้เกียจได้ ไม่ใช่คนที่มีวินัยสมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่ยอมเริ่ม แม้จะไม่อยาก แม้จะไม่มั่นใจ แม้จะยังไม่พร้อม เขาไม่ถามตัวเองว่า วันนี้อยากทำไหม แต่ถามว่า ถ้าไม่ทำวันนี้จะเสียอะไรไปบ้าง และคำตอบมักชัดเจนเสมอ เสียโอกาส เสียเวลา เสียอนาคต เสียความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเลือกทำแม้เพียงเล็กน้อย คุณกำลังสร้างตัวตนใหม่ให้ตัวเอง ตัวตนของคนที่ไม่ปล่อยให้ความขี้เกียจเป็นคนกำหนดทิศทางชีวิต และข่าวดีคือ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว คุณไม่ต้องลุกขึ้นมาดีเลิศทันที คุณแค่ต้องชนะวันนี้ให้ได้ วันละนิด วันละก้าว เพราะชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยถูกสร้างจากการฮึดครั้งเดียว แต่มาจากการไม่ยอมแพ้เล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจ ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่รับรู้มัน แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะยอมให้มันเอาอนาคตไปจากฉันอีกกี่วัน ในส่วนถัดไป เราจะค่อยๆ พูดถึงวิธีรับมือกับความขี้เกียจ โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องโหดกับตัวเอง แต่ยังเดินไปข้างหน้าได้จริง ความจริงอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครบอกเรา คือ ความขี้เกียจไม่ได้หายไปเพราะเราดุใส่ตัวเอง มันก็ไม่ได้หายไปเพราะเราตั้งเป้าใหญ่โต หรือสัญญากับตัวเองอย่างจริงจังในคืนหนึ่ง แล้วตื่นเช้ามากลายเป็นคนใหม่ทันที ความขี้เกียจหายไปเมื่อเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น หลายคนพยายามจัดการความขี้เกียจโดยการบังคับ กดดัน เปรียบเทียบ แล้วพูดกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ คนอื่นเขายังทำได้ ทำไมฉันทำไม่ได้ แต่คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราแข็งแรงขึ้น มันแค่ทำให้เราเหนื่อย และยิ่งอยากหนี ยิ่งอยากผัด ยิ่งอยากหลบซ่อน ลองเปลี่ยนวิธีคุยกับตัวเองดูนะคะ แทนที่จะถามว่า ฉันขี้เกียจทำไม ให้ถามว่า ฉันกำลังกลัวอะไรอยู่ เพราะเบื้องหลังความขี้เกียจมักซ่อนความกลัวไว้เสมอ กลัวทำแล้วไม่ดีพอ กลัวพยายามแล้วล้มเหลว กลัวเปลี่ยนแปลง กลัวผิดหวัง หรือกลัวว่าถ้าทำเต็มที่แล้ว แต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น เราจะเสียศรัทธาในตัวเอง เมื่อเข้าใจตรงนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า ความขี้เกียจไม่ใช่ศัตรู มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าใจเรากำลังต้องการความอ่อนโยน ไม่ใช่แส้ การลุกขึ้นทำอะไรสักอย่าง ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากความมุ่งมั่นระดับร้อย บางวันแค่สิบก็พอ บางวันแค่ไม่ถอยหลัง ก็ถือว่าชนะแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องถามตัวเองว่า วันนี้จะทำได้มากแค่ไหน แค่ถามว่า ฉันจะทำอะไรเล็กๆ ที่ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจตอนเย็นได้บ้าง บางคนชนะความขี้เกียจด้วยการลุกขึ้นมาเดิน ห้า นาที บางคนแค่เปิดไฟ เปิดคอม หยิบสมุดขึ้นมา โดยยังไม่ต้องทำอะไรจริงจังด้วยซ้ำ แต่สิ่งเล็กๆ เหล่านี้มันส่งสัญญาณไปที่สมองว่า ฉันไม่ยอมแพ้ตัวเองนะ และทุกครั้งที่คุณส่งสัญญาณแบบนี้ ความเชื่อมั่นจะค่อยๆ กลับมาอย่างเงียบๆ โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว อย่าดูถูกพลังของการเริ่มเล็ก เพราะชีวิตพังๆจำนวนมาก ไม่ได้พังจากเหตุการณ์ใหญ่ แต่มาจากการปล่อยให้วันธรรมดา ผ่านไปแบบไม่ตั้งใจ ในทางกลับกัน ชีวิตที่แข็งแรงก็ถูกสร้างจากวันธรรมดาเหมือนกัน วันที่คุณเลือกไม่ตามใจความขี้เกียจ แม้จะเพียงนิดเดียว ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟ ไม่อยากทำอะไร ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเร่ง แต่คุณต้องไม่หยุดดูแลใจตัวเอง บางครั้งการเอาชนะความขี้เกียจไม่ใช่การทำงานให้หนักขึ้น แต่คือการพักให้ถูกวิธี พักโดยไม่รู้สึกผิด พักโดยไม่หนีความจริง พักเพื่อกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม เพราะคนที่ลุกขึ้นได้ใหม่ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเหนื่อย แต่คือคนที่ไม่ทอดทิ้งตัวเองในวันที่เหนื่อย จำไว้นะคะ คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์ และมนุษย์ทุกคนต้องเรียนรู้วิธีพาตัวเองเดินต่อ แม้ในวันที่ไม่อยากเดิน ในส่วนสุดท้าย เราจะค่อยๆ ปิดเรื่องนี้ ด้วยการกลับมาทวงอนาคตของคุณคืนอย่างอ่อนโยน แต่หนักแน่น เพื่อให้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปกับความขี้เกียจโดยไม่รู้ตัวอีกต่อไป ก่อนที่เรื่องนี้จะจบลง อยากให้คุณลองหยุดฟังสักครู่ แล้วถามตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดว่า ถ้าวันหนึ่งในอนาคต คุณหันกลับมามองวันนี้ คุณอยากขอบคุณตัวเองเรื่องอะไร ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไม่ต้องเป็นความสำเร็จระดับเปลี่ยนชีวิต แค่เรื่องเล็กๆ เช่น ขอบคุณนะ ที่วันนั้นไม่ยอมปล่อยตัวเองทิ้งไว้กับความขี้เกียจ ขอบคุณนะ ที่ถึงจะเหนื่อย แต่ก็ยังขยับนิดหนึ่ง อนาคตของเราไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการความสม่ำเสมอ และความจริงใจกับตัวเอง ความขี้เกียจจะพยายามหลอกคุณเสมอ มันจะบอกว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม อาทิตย์หน้าก็ได้ ปีหน้าคงพร้อมกว่า แต่ความจริงคือ มันไม่เคยมีวันที่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่วันที่คุณเลือกจะไม่ปล่อยชีวิตผ่านไปแบบไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไปไกลกว่านี้ได้นะ แต่กลับถอยหลังเพราะนิสัยเล็กๆ ที่ไม่เคยแก้ ความรู้สึกนั้นมันเจ็บกว่าความเหนื่อยจากการลงมือทำมาก การเอาชนะความขี้เกียจไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ แต่คือการกลับมาเป็นคนที่ไม่ทิ้งตัวเองอีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง คุณแค่ต้องทำบางอย่างอย่างสม่ำเสมอ ถ้าวันนี้ทำได้หนึ่งก้าว พรุ่งนี้ทำได้ครึ่งก้าวก็ยังดี กว่ายืนอยู่ที่เดิมแล้วโทษตัวเองว่าไม่เก่ง อย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจมักเกิดหลังจากการลงมือ ไม่ใช่ก่อน เมื่อคุณเริ่มขยับ แม้จะช้า หัวใจจะเริ่มอุ่นขึ้น สมองจะเริ่มเชื่อว่าฉันทำได้ และเมื่อคุณเชื่อแบบนั้น ความขี้เกียจจะค่อยๆเสียอำนาจ โดยที่คุณแทบไม่ต้องต่อสู้กับมันเลยจำไว้นะคะ ชีวิตไม่ได้พังเพราะคุณไม่เก่ง แต่พังเพราะคุณปล่อยให้วันธรรมดาผ่านไปโดยไม่ตั้งใจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องสัญญาอะไรยิ่งใหญ่ แค่สัญญากับตัวเองว่าจะไม่หายไปจากชีวิตตัวเองอีกต่อไป ถ้าคุณกำลังฟังตอนนี้ แปลว่าลึกๆแล้ว คุณยังมีชีวิตที่ดีขึ้น และนั่นสำคัญมากค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลานี้กับตัวเอง แล้วพบกันใหม่ทุกวันเวลา แปดนาฬิกาที่จุดไฟความคิด เพื่อเริ่มต้นวันด้วยใจที่แข็งแรงขึ้นนะคะ